คุณผู้ชมคะเหตุเรือเฟอร์รี่ล่มใกล้เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 5 แล้วนะคะและยังได้เห็นการทำงานการปฏิบัติภารกิจของหน่วยซีลและนักประดาน้ำผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะเร่งค้นหาผู้ที่สูญหายวันนี้จากการเข้าไปปฏิบัติภารกิจก็ต้องยุติลงชั่วคราวเพราะว่าเจอปัญหาคลื่นลมแรงค่ะแต่ว่าจากการลงไปสำรวจเรือที่จมอยู่ใต้น้ำพบว่ามีรถขยะเข้าไปอยู่ในเรือถึง2คันนะคะและยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มเติมค่ะ
อีวานคาราจิตครูสอนดำน้ำชาวเดนมาร์กซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการประดาน้ำที่เคยผ่านการค้นหาผู้สูญหายจากอุบัติเหตุเรือฟีนิกซ์ล่มที่จังหวัดภูเก็ต รวมถึงเคยเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าช่วยเหลือทีมนักฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย พร้อมนักประดาน้ำจากทีมคู่ไปเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีกว่า 10 คน เข้าปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการสงครามพิเศษทางเรือหรือหน่วยซิลเพื่อค้นหาผู้สูญหาย 3 คนจากอุบัติเหตุเรือราชาเฟอร์รี่ 4 ล่มบริเวณเกาะ 4 เกาะ 5 อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 ของการค้นหาโดยปฏิบัติการเน้นไปที่เรือเฟอร์รี่ซึ่งจมอยู่ใต้ทะเลที่ความลึกถึง 18 เมตร นักประดาน้ำจากหน่วยซีลและนักประดาน้ำอาสาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญดำน้ำจากเกาะเต่าได้ดำลงไปสำรวจเรือในรอบแรกพบว่าจมอยู่ในทะเลเกือบครึ่งลำเรือและที่สำคัญพบประตูทางเข้าซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการวางแผนเพื่อที่จะดำลงไปสำรวจรอบ2โดยรอบนี้อาจจะมีการเข้าไปสำรวจเพื่อค้นหาผู้สูญหายในตัวเรือด้วยครับ ในการดำน้ำลงไปค้นหาผู้สูญหายซึ่งอาจจะติดค้างอยู่ในเรือเฟอร์รี่ทีมนักประดาน้ำจะลงไปครั้งละ 4 คนแบ่งออกเป็น 2 ทีมโดยเป็นนักประดาน้ำชาวต่างชาติ 2 คนและเป็นนักประดาน้ำของหน่วยซิลอีก 2 คนซึ่งจะดำน้ำค้นหารอบละ 45 นาที จากนั้นจะขึ้นมาสรุปภารกิจการดำน้ำแต่ละครั้งพร้อมผลัดเปลี่ยนให้นักประดาน้ำอีกชุดลงไปค้นหาต่อไป โดยพบปัญหาอุปสรรคที่สำคัญคือเรื่องกระแสน้ำและคลื่นลมที่ค่อนข้างแรงในช่วงบ่าย
ไปสำรวจบริเวณก่อนว่าความยากง่ายขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ชุดที่2ก็ลงไป mark จุดต่างๆนะครับทำ guideline เพื่อให้นักดำน้ำที่จะลงไป ได้ต่อไปได้ง่ายต่อการดำน้ำนะครับ
ในวันนี้มีการดำน้ำค้นหาผู้สูญหายด้วยกันทั้งหมด 4 รอบซึ่งจากการสำรวจภายในเรือเฟอร์รี่พบรถบรรทุกขยะติดอยู่ในเรือในลักษณะหงายท้องเช่นเดียวกับลำเรือจำนวน 2 คันส่วนอีก 1 คันคาดว่าจะตกจากเรือในระหว่างทางส่วนผู้สูญหายจากการตรวจค้นเกือบตลอดทั้งลำเรือนักประดาน้ำยังไม่พบตัวแต่อย่างใด ภารกิจการค้นหาผู้สูญหายของหน่วยซีลและนักประดาน้ำจากหน่วยกู้ภัยเกาะเต่าต้องหยุดลงชั่วคราวในช่วงบ่ายวันนี้เนื่องจากคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นและกระแสน้ำมีความเชี่ยวและขุ่นทำให้เป็นอุปสรรคและมีความเสี่ยงต่อนักประดาน้ำ แต่ทั้งหมดจะกลับมาเริ่มภารกิจอีกครั้งในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ โดยรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลระบุว่าจะยังปฏิบัติการค้นหาอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะพบตัวผู้สูญหาย
หน่วยซิลเนี่ยลงมาช่วยในการค้นหาแล้วก็กู้ภัยนะครับค้นหาผู้ประสบภัยแล้วก็ผู้ที่คาดว่าจะรอดชีวิตภายในเรือ ตอนนี้เราก็ดำเนินการ น่าจะจนยุติ การค้นพบผู้สูญหายจนครบ แล้วเราถึงจะถอนกำลังออกไปครับ
สำหรับผู้ประสบเหตุเรือเฟอร์รี่ล่มมีทั้งหมด 16 คน สามารถช่วยเหลือค้นหาได้แล้ว 11 คน รวมถึงพบร่างผู้เสียชีวิตอีก 2 ศพ ทำให้ขณะนี้ยังมีผู้สูญหายอีก 3 คน และอีกหนึ่งปัญหาสำคัญ คือขยะจำนวนมหาศาลที่จมค้างอยู่ในทะเลที่อาจมีมากถึง 90 ตัน ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาชี้แจงถึงปริมาณที่แท้จริงรวมถึงแผนในการเก็บกู้ขยะจากท้องทะเลก่อนที่จะแพร่กระจายจนส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเกาะสมุยและบริเวณโดยรอบซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวซึ่งเป็นเป้าหมายการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกสนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน